สวัสดีครับพี่น้องลูกอีสานใต้สดราวครับ นี่มาดูปลาครับผม ปลาดุกครับ เตะอะ ปลาดุกครับเลี้ยงประมาณ2 เดือนกว่าครับ ตัวเริ่มโตแล้วครับผม ลงไว้300ตัว น่าจะเหลือไม่ถึงหรอก
นี่มันทุ่มหนึ่งแล้ว ผมต้องหมายทีครับมหา
เลี้ยงไว้กินเองในครัวเรือนครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะทำอีกนะถ้าทำอีกจะฟ้องหลวงพ่อนะ โอ้โหไปฟ้องหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่อยู่ครับ อ่ะหลวงพ่อเอาไปไหนล่ะ
ถ่ายน้ำปลาครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย กลัวปลาจะน็อกน้ำครับผม มันก็ได้ไซส์อยู่ครับ ไซส์กำลังกินเลยครับผม จะจับขึ้นมาผัดเผ็ดทั้งหน่อย
ความหักคุณ ผู้ชูยุ่งหัว ความหักหัว ผู้ทั่วแท่งใจ บ่เห็นโลงศพแสดงว่าให้กินสาระ
โอ้ ตื่นเต้นกันใหญ่ครับได้น้ำใหม่
นี่อย่างของมึง แต่พอยังเพิ่นก็บอกไปที่ละ บ่ต้องหรอก มาหาโมเล มาหาเรียนมาตะหน่อยเท่านี้ หูมันสิเว้าอีหยัง บ่คิดว่า บ่คิด
ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ2 เดือนกว่าตัวขนาดนี้แล้ว ปกติตัวจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี่หัวอาหารไม่ถึงอาหารเขาไม่ถึง
นั่น เออ ลงนั่น เออผมว่ากูได้ยินแล้ว ลงนั่น เออยังว่ายินไหมนะเฮ้ยยังว่ากูได้ยินแล้ว เป้ากูฟังยังขัดแน่เลยเฮ้ย ออกหมด
แมงลักครับโอ้แมงลักสวยๆเลยครับ
โอ้กราบนมัสการพระมหาชัยมีเท่าไหร่ครับ ก็เรื่องบอกตรงนี้ล่ะ มันเศร้าเราเศร้าเบียร์เด้อ
บรรยากาศบ้านสวนครับผม
มึงจะเชื่อแน่
เล้าไก่
ขอบคุณหลายครับ เออก๋วยเตี๋ยวให้ข่อยเด้อ
ก็ไม่ได้ลงคลิปนานครับ ช่วงนี้ตันครับผม
นกจะไปหาผู้บ่าวผู้ลาวจังมานอนไหม คุ้มค่าเงินสิครับเนาะ
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็มาอัปเดต บ่อปลาดุกครับผม ตัวเริ่มใหญ่แล้ว ก็สวัสดีครับ
แน่ใจว่ามหาชัยกับพาอะไร